หนูลูกอย่าโต
โอ้โหน้องแพร
อะไรนะ
โอ้โหดูน้องแพรดิสวยเกิน
เอาจริงนะไม่เหมือนเพลง YG นะ
ใช่ไหมมันไม่เหมือนเพลง YG MV ก็ไม่เหมือนเพลง YG แล้วน้องแพร
ปีเตอร์แพนบินไปดินแดนเนเธอร์แลนด์หรือเปล่า
React เพิ่งลงเมื่อคืนตอนสี่ทุ่ม
อ่า Baby Monster โอ๊ยแต่เห็น teaser แล้วนะ
ของ BABYMONSTER เพลงใหม่ ใช่เพลงใหม่
ไม่ไม่ได้ดูอะไรเลย
Forever มันเป็นเพลงในอัลบั้มปะที่เขาปล่อยออกมาเป็นแค่เป็นเพลงดิจิตอลอย่างเดียวอะ
คิดว่าใช่
ใช่ไหมแต่ MV MV มาแล้ว
อืมแต่ กำลังคิดว่า 401 มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าอ๋อ
เออนั่นดี
forever ก็คือ four หรือเปล่า
อ่า
โฟ
เนี่ยเรา Baby Monster Member Only แบบอะไรหรือเปล่า
มา
ปะ
อืมโอเค
เอาเลยอุ้ยแต่เพลงสี่นาทีเลยอะโอ้โหดูหรูปะ
สุด
โรงแรม luxury ปะ
สุด
five star hotel
ๆโอ้โหคุณหนูแบบลูกคุณหนูแบบทุกคนเลยอะโอ้โหชิกิต้า
หนูลูกอย่าโต
โอ้โหน้องแพร
อันนี้คือลูกคุณหนูทั้งหมด
โอ้โห น่าจะลูกคุณหนูทั้งหมด
อุ้ยอายอน
โอ้อายอนเออ
ดีมาก
อุ้ยสวยมาก
โอ้โหดูอู้น้องแพรน้องแพรสวยเกินอ่ะ
อุ้ยไทยเราดีมาก
อุ้ยสวยอ่ะ
อุ้ยแต่เพลงพอนะเนี่ยชอบท่อนเนี้ยดูเป็นเหมือนดาราปะ
เออ
เอ้ยเอาจริงนะไม่เหมือนเพลง YG นะ
ใช่ไหมมันไม่เหมือนเพลง YG MV ก็ไม่เหมือนเพลง YG แล้วโอ้โหแต่ละคน
ซินเดอเรลล่าปะ
เจนเลยอ่ะ
เออท่อนแรป
อุ้ยฉันชอบคนนี้แต่ฉันไม่รู้จักชื่อเขาอะ
เออแต่ฉันจะจำชื่อน้องไม่ได้เหมือนกัน
รู้จักแต่ชิกิต้า
อ๋อเมนเหรอ
รู้จักชื่อเดียว
โอ้โห
โอ้โห
อื ม
แรปไฟลุกปะ
อายอน
อืม
อายอนปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ AHYEON เราอะจำชื่อได้จำชื่อ AHYEON ASA PHARITA แล้วก็ CHIQUITA ได้แค่สี่คน
เหมือนกันแล้วน้องอาสาตบเพราะน้องพูดภาษาไทยเก่งมากเก่งเกิน
นี่ใน AHYEON
โอ้ยสวยมาก
โอ้โห เหมือนลูกคุณหนูที่มามาเล่นเล่นอ่ะ
feel feel เหมือนว่าอะไรนะ
โอ้โหดูน้องแพรดิสวยเกิน
เหมือนลูกคุณที่ได้มีเวลาเป็นส่วนตัวสักทีอ่ะแล้วแบบกลายมาเป็นเด็กอะไรเงี้ย
เออ เฮ้ยน้องแพรน้องแพรดีเกิน
แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะคะ
รถบินได้
แต่ MV สวยมากเลยนะโอ้โหโอ้ยอันนี้สวยว่ะโอ้โห
เหมือนนี่เลยปีเตอร์แพน
เนี่ย
ปีเตอร์แพนบินไปดินแดนเนเธอร์แลนด์หรือเปล่า
น้องแพร
ว้าย
Forever, forever, ever, ever.
โหยถ้าอยู่ในคอนเพลงนี้มันมากเลยนะ
ใช่
บินอะอะ
แบบดนตรีสดอ่ะ
จริง
จะชอบฉากนี้จังโอ้โห
อุ้ยเพลงนี้ในคอนน่าจะมันมากอ่ะ
ใช่ไหมอุ้ยแล้วอ๋อแต่เขาไม่น่าเขาไม่ได้เล่นใน fan meet แน่เลยอะของแบงคอกอ่ะ
เออ
ไม่รู้หรือว่าเล่นหรือเปล่าวะ
ไม่น่าเล่นนะ
ไม่น่าอุ้ยน้องแพรปิดอีกแล้ว
ว้าย อ๋อคือน้องฝันเหรอ
นางน่าจะฝันเพราะอันนี้ใน teaser จบ
forever
แกเพลงน้องแพรปิดอีกแล้วใครแล้วน้องแพรก็ปิดครั้งนี้น้องแพรก็ปิด
ฉันนึกถึงว่าเขาเป็นเวนดี้ในปีเตอร์แพนอะ
อ่า
อ๋อ
เออแล้วก็แบบสุดท้ายก็ก็ตื่นมาแล้วก็อยู่บนเตียงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนเป็น feel แบบอย่างที่ตอนแรกที่เปิดมาที่เหมือนทุกคนใช้ชีวิตแบบหรูหรา
อืม
เหมือนฉันได้แบบได้ได้เหมือนได้คิดว่าฉันอยากทำแบบนี้อ่ะเหมือนแค่เป็นแค่ตอนแค่ตอนฝันอ่ะ
ต้องทำงานตลอด เออแล้ว แล้วสุดท้ายก็ได้ไปทำแบบในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจนสุดก็ต้องตื่นขึ้นมาทำงานต่ออยู่ดี
อืม
แต่ MV นี้ไม่ใช่ YG เพลงก็ไม่ใช่ YG
เออเพลงมันออกไปทางยุโรปอ่ะเออจริง
ฉีกอยู่นะ
ใช่ไหมแต่เราวันเราว่ามันพอนะเราชอบท่อนฮุกอ่ะ
จริง
แต่ฉันว่าพวก beat อะเหมือน feel คล้ายๆ Treasure
อ่า
อ่าอ่า
ใช่
มันได้อยู่มันก็แบบเออมีกลิ่นอยู่
กลิ่นกลิ่นอายใช่ไหม ไม่ใช่ YG
ไม่แต่ YG อะลงทุนอยู่ตลอด
อยู่แล้วกับ MV
อ่าใช่
เออกับ MV อ่ะโหขนาด Blackpink ยังใช้ระเบิดจริงอยู่สงสาร member
แต่อันเนี้ยโหสวยทุกเอาง่ายๆว่าคนมันสวยทุกคนเลย
สวยสวยจริงสวยมากเออแต่
จริงลูกคุณ
MV ลูกคุณแบบลูกคุณหนู
ใช่ไหม
luxury แบบโรงแรมห้าดาวจริงๆ
อืม
จริง
สิบดาวไปเลย
ยิ่งช็อตหลังอะที่เป็นตอนตอนหลังเลยที่มันแบบฟ้าฟ้ามืดๆอะ
อ่า
อืม
โอ้โห
จริงสวยจริง
ถ้าดูในคอนเสิร์ตอะน่าจะดี
จริงเออแต่เพลงนี้ถ้าอยู่ในคอนเสิร์ตแบบกระโดดเออกระโดด
น่าโดดอะ
อืม
แบบมันมากอ่ะบน stand นี่ขาหักนะคะ
พร้อม
โบกโบกไฟแบบนี้เลยนะโบกบงอะ
พร้อมพลุ เออเผลอๆมาพร้อมพลุอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ
เออ จริง
จริง
จึ้งกว่าเดิม
เออ
โอ้ยแต่ไม่รู้แต่ยกให้น้องแพรน้องแพรสวยมาก
อ่ะ สวยจริงคนนี้คนลูกคนหนูอยู่แล้ว
จริง สวยหมดเลยอะ
อ่า
ฝาก BABYMONSTER นะครับเพลงใหม่แล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยครับ